สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ต่อกันที่ราศีสิงห์ธาตุไฟค่ะ สิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ภาพรวมค่ะ งานเงินและความรักค่ะ วางแผนชีวิตกันค่ะ อันดับแรกต้องขอบคุณค่ะ มีเพื่อนๆสนับสนุนเป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอค่ะ ขอบคุณมากมายอ่ะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันทุกวันนะคะ มีความสุขทุกท่านค่ะ กายใจแข็งแรง วางแผนชีวิตงานเงินรักกันค่ะ ราศีสิงห์ธาตุไฟค่ะ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนโสดค่ะ นะ คนโสดค่ะ ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะแข่งขันกันไปไหนนะคะ ค่ะ ประมาทนะคะ ก็คือหนทางของชีวิตที่ไม่แม่ที่ไม่แน่นอนค่ะ อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ค่ะ อย่าไปยุ่งวุ่นวายกับใครเขาค่ะ นะ มุ่งไปที่ความมั่นคงของการเตรียมพร้อมกับโอกาสที่จะมาถึง ไม่มีใครเลิศเลอ perfect ค่ะ ความสมบูรณ์แบบเพียบพร้อมไม่มีค่ะ ลงมือทำได้เลย เมื่อโอกาสมาถึงแล้ว อ่ะ ก็จะได้พบกับความสุขสำเร็จนะคะ โชคดีที่สุดนะ ความสุขมาเยือน ก็ได้พบกับความสุขที่ยั่งยืนอีกยาวไกล มีโอกาสได้ทำธุรกิจเล็กๆของตนเองอีกนาน มั่นคงในระดับหนึ่งแล้วกับสิ่งที่จะทำนะคะ โอกาสมาถึงแล้วค่ะ ไม่ประมาทกับชีวิตค่ะ ลงมือทำได้เลย ไม่ต้องรอโอกาสให้สมบูรณ์เพียบพร้อมนะคะ ก็มีการเงินหมุนพอได้ลุ้นต่อไปค่ะ พบรักก็ได้พบกับคู่ที่จะมาประคับประคองชีวิตให้ได้พบกับความมั่นคงในระดับต้นนะคะ มีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวาร ถ้าเป็นลูกจ้างอยู่ ก็มีเงินหมุนเข้ามา โอกาสคนโสดนะคะ มีโอกาสได้พบคู่นะคะ เพื่อนเก่าที่คุ้นเคยกันค่ะ เรียนรู้ศึกษากันไปค่ะ ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานแล้วค่ะพรหมลิขิต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จัดให้ที่เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาลงมือทำนะคะ เสาในเรือนเสาในรอบ สามสิบ ปีมา อุปสรรคปัญหา ได้มาจาก ความหนักเหน็ดเหนื่อยยากค่ะ ไม่ว่าจนหรือมีหรือมั่งมีหรือไม่มีก็ไม่พ้นจากพรหมลิขิตจัดให้ลงมือทำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ได้มาหนักเหน็ดเหนื่อยยากค่ะ เสาในเรือนเสาอุปสรรคปัญหาจะผ่านพ้นไป ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนักต่อสู้ชีวิตค่ะ มีเกณฑ์มีรถหลักทรัพย์ บ้านที่ดินพร้อมความเข้มแข็งปรากฏก็จะได้พบ อืม พบคู่รักแต่ปางก่อนนะคะ ได้พบกับมิตรที่ดีค่ะ ใฝ่รู้ศึกษาต่อไป มีความรู้รอบตัวค่ะ ถ้าเป็นลูกหลานบริวารลูกจ้างเขาอยู่ อุปสรรคปัญหาที่ต่อสู้ ด้วย การใฝ่รู้ก็มีโอกาสได้สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตค่ะ มันสวยคนหล่อนะคะ มีเสน่ห์เนื้อหอมนะคะ มีรักแล้วก็มีเข้ามาให้เลือกค่ะ มีพลังในการที่จะทำในสิ่งที่รักค่ะ คนมีพลังงานที่ดีในการ ลงมือทำ ด้วยความเข้มแข็ง สำเร็จค่ะ มีโอกาสได้ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของตนเอง มั่นคงใหญ่โตค่ะ คนชอบทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามเป็นผู้มีพลังงานที่ดีค่ะ บริหารการงานก็มีโอกาสได้ มีผู้คนสนับสนุน กับสิ่งที่ทำ ฐานะการงานมั่นคงอ่ะบริหารเองเลย มีความคิดบวกโลกสวยค่ะ The Sun ยศศักดิ์ตำแหน่งเขาเนี่ย ชาวสิงห์มาเกี่ยวข้องกับอีกฝ่ายนะคะ อาทิตย์เป็นมิตรกับชาว ราศี สิงห์นะคะ เขานี้ได้ลาภ สดใสค่ะ งานบริหารงานเทคโนโลยีงานต่างประเทศ คนมีแรงบันดาลใจ ฉลองความยินดี ความมั่นคงกับการงาน เกี่ยวข้องกับมวลชน ฉลองความสำเร็จคิดฝันอะไร ลงมือทำรีบเร่งขวนขวายทำนำทำในสิ่งที่คิดฝันเอาไว้ องค์กงกรรมกงเกวียนล้อเกวียนเริ่มทำงานแล้วนะคะ เขาลงมือทำตามความคิดฝันสำเร็จนะคะ คนร่าเริงสดใสกับฐานะตำแหน่งการงานการเงินนะ งานออนไลน์งานต่างประเทศงานติดต่อคราวนี้ก็เป็นคนไกลนะคะ คนต่างถิ่นที่ค่ะ คนโสดนะคะ มุ่งไปที่การงานหนักเหน็ดเหนื่อย การตัดสินใจ เขาเนี่ย มุ่งไปที่การงานนะคะ ไม่ ตัดสินใจในเรื่องคู่ค่ะ เพราะเขาเป็นคนเก่งนะคะ มีคนมาหมายปองค่ะ มีเสน่ห์เนื้อหอม แนวโน้มให้กับคนโสดนะคะ คนโสดไปเจอคนโดดเด่นดังเป็นเดอะซันมีชื่อเสียงในวงสังคมนะคะ การงานลงตัวค่ะ ชาวคนโสดนะฉลองความสำเร็จกับการงานที่ทำมายาวนาน เมื่อลงตัวแล้ว ก็มีได้ก็มีเสียนะคะ ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ค่ะ นี่เป็นดวงของคน ผิดหวังในเรื่องของ คู่นะคะ เชื่อมั่นในตนเข้าไว้ค่ะ พวกกับคนเก่ง ตนเองต้องเป็นฝ่าย ง้อขอคืนดีนะคะ เมื่อไม่สามารถลงมือปฏิบัติได้ก็ ฉลองความสำเร็จกับการงานนะไปพบกับคน ที่ มีความสามารถนะ ตนเองต้องเฉลียวฉลาดวางแผนนะคะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เฉลียวฉลาดนะในการที่จะ ได้ลาภผลนะคะ ตนเองอะ ต้องคิดและลงมือทำ จริงจัง มุ่งมั่น กับการกระทำค่ะ คนนี้ก็เป็นคนคิดบวกโลกสวยค่ะ ฉายแสงสดใส อยากได้อยากมีอะไรนะคะ ต้องชนะใจตนก่อน ก็มีโอกาสที่จะได้ พบกับความรักนะ นะมาในรูปแบบของเพื่อนก่อนนะคะ เพื่อนร่วมงานค่ะ สิ่งที่จะได้มาเมื่อร่วมงานกันแล้ว แสดงตัวตนเปิดเผยความจริงใจนะ อบอุ่นด้วยมิตรภาพนะ อีกฝ่ายหนึ่ง ไม่งั้นเขาก็ห่างไกลออกไปค่ะ ไปพบกับคนเปิดเผยจริงใจ เราก็ ด้วยรักและเมตตารักจริงหวังแต่งนะคะ โอกาสก็จะได้ ตนเองนะ ก็คือเพื่อน มิตรภาพ น่ารักสดใสนะคะ สู้ต่อไปค่ะ ชีวิตต้องสู้ไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายนะเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานนะเป็นคนที่ผ่านอุปสรรคมาได้ด้วยการ ท้าทายชีวิตคิดบวก ในทุกสถานการณ์ ตนเองก็ต้องได้เรียนรู้กับอีกฝ่ายนะคะ จริงจังมุ่งมั่นตั้งใจนะคะมุ่งมั่นนะ อังคารนะความผูกพันมั่นคง นะต้องจริงจังนะเปิดเผย ความเจริญก้าวหน้า ถ้ารักจริงหวังแต่งนะในเรื่องคู่ โอกาส จะ โอกาสต้องได้ เหน็ดเหนื่อยค่ะนะไปพบกับคนที่ ขัดแย้งกันไปแล้วนะคะ วางแผนใหม่ค่ะนะ ร่างกายกำยำแข็งแรงหุ่นเหมือนนักกีฬานะคะ ไปพบกับ การชนะอะไรยังไม่เท่าชนะใจตนค่ะ จริงจังมุ่งมั่นตั้งใจ คนโสดมาเจอกันค่ะ โสดลำพังสันโดษก็อยู่ได้ มิตรภาพยังสดใสอยู่นะคะ เป็นเพียงการ ลงมือทำค่ะ เพื่อให้ก่อเกิดลาภผล เพื่อการ เปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้า ไม่ คิดวางแผน แล้วดุมุทะลุไปก็ เจ็บหนักนะคะ Communication Communication เชื่อมโยงเครือข่ายถึงกันนะส่งเพลงลอยลมไปถึงเพื่อนบ้านนะคะ ไปเจอคนคิดบวกโลกสวยนะคะ จอย ร่าเริงสดใสนะคะไปดูหนังฟังเพลงดนตรีเสียงเพลงบรรเลงค่ะ Innocent ร่าเริงสดใสเหมือนเด็กน้อยบริสุทธิ์ไร้เดียงสานะคะ ไปเจอคนอบอุ่น ตนเองก็ต้องแลกเปลี่ยนด้วยความใจดี มีเมตตานะ แต่ถ้าไม่ได้สมดังปรารถนา ก็ต้องวางเฉยนะคะ เป็นเรื่องของ บุญก็ทำแล้ว บาปก็ เกี่ยวข้องนะคะ อังคาร ครูท่านทักไว้สิ่งที่จะได้มานะคะ ชาวราศีสิงห์ ก็จะได้ พบกับ การ เป็นมิตรภาพที่ดีแก่กันค่ะ ไปต่อกันที่ คนมีประเด็นค่ะ การเงินเศรษฐกิจมั่นคงเก็บออมค่ะ มีความคิดที่จะลงทุนต่อไป ก็ไปพบกับพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือน อบอุ่นนิ่มนวลนะสีทนได้ไหมเออสีทนได้ เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ มีโอกาสได้ทำธุรกิจเล็กๆของตนเอง ขยายผลการงานความสัมพันธ์ออกไป การเริ่มต้นเริ่มได้ดีค่ะ แล้วมีใครเข้ามาเกี่ยวข้อง ข่าวจากทางไกลที่ล่าช้านะ การตัดสินใจทำให้โลเล ก็มุ่งปันการงานไปที่งานการค้างานออนไลน์ งานต่างถิ่น ต่างประเทศนะ เออ สิ่งที่มาเกี่ยวข้อง เออ เกี่ยวข้องก็คือราหู ราหูครูท่านทักทักไว้ว่าถ้าจะผูกพันมั่นคงกับใครนะคะ ต้องชัดเจนค่ะ ไม่ทำอะไรตามใจตามอารมณ์ของตนเองนะคะ อันนี้คืออารมณ์นะคะ ทำตามอารมณ์ในเรื่องคู่ค่ะ โครงการระยะยาวก็ไปพบรักทางไกล รักนี้ก็ลี้ลับเร้นลับ แทนที่จะได้พบกับ คู่กรรม เออ มาพบกับคู่เวรคู่กรรมนะคะ ไปพบรักกับคนไกล มีเข้ามาให้เลือก มีสติอย่าเอาเปรียบใครนะคะ มีทางไกลค่ะ ใช่ว่าเขาไม่รู้นะ โครงการระยะยาวนะ เป็นเรื่องราวของคู่คนไกลถิ่น นะสิ่งที่จะได้มานะคนมีประเด็น ก็ต้องแก้ไข ผูกพันเริ่มต้นกับใครแล้ว ก็ขยายผลออกไปไม่ใช่มีมาอีกหนึ่งนะคะ อ่ะคนมีประเด็นหนึ่งนั้นเขาคิดยังไงด้วยล่ะ นี่เป็นเป็นเรื่องราวของ ความอยากนะคะกิเลสตัณหานะคะ อืมเห็นไหมเขารู้ทันเห็นไหมอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยปาฏิหาริย์ปรากฏลงมาทันเฉลียวฉลาดค่ะ ลาผล ที่เขาได้มา ก็เกี่ยวข้องกับการงาน เอ๊ะคนใจดีใจบุญนะคะชอบทำบุญสุนทานเห็นไหม นี่ไปเกี่ยวข้องกับคนไกลกับสายหมู่เนี่ยก็เป็นสายหมู่ค่ะ ใจดีแบ่งการเงินเข้าการกุศล เออยิ่งให้ก็ยิ่งได้ โชคดีจากความขยัน ความคิดนะคิดเป็นเงินเป็นทองนะคะเจรจาค้าขายงานออนไลน์งานต่างประเทศนะลาภผลก็สบายเลย ดูผู้คนรายล้อมแวดล้อมกันทำอะไรก็รวยต่อไปค่ะ ชีวิตลงตัวแล้วค่ะ เป็นเศรษฐีค่ะ เกี่ยวข้องกับการค้าใช้ปัญญาความคิดสร้างสรรค์ไอเดียสร้างสรรค์และลงมือทำเป็นผู้มีประสบการณ์ค้า เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ไม่แข่งกับใครค่ะนะ เขาเลยค่ะเนี่ย ไปเจอ คนฉลาดค่ะ ต้องเฉลียวด้วยค่ะนะเนี่ย พบกับสายโมค่ะ คนเฉลียวฉลาดทางการค้าคิดดีพูดดีทำดีได้ดีค่ะรวย เป็นเศรษฐีคนไกลถิ่นค่ะ ไปล้อเล่นกับเขาไม่ได้นะเนี่ยนะ เฉลียวฉลาดใน การ นะหาลาภผลค่ะการเงินการค้า เกี่ยวข้องกับ ลางสัมผัสลี้ลับเร้นลับค่ะการงานอาชีพ เป็นนักวิชาการ เรียนรู้ไม่สิ้นสุด อืม คนไกล แนวโน้มให้กับคนมีประเด็น คนมีประเด็นนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกับ คนฉลาดทำกิน คิด ดี พูดดี ทำดีค่ะ ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร เออ ทั้งคู่เลยเนี่ย เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างที่ค่ะ เดินทางค้าขายกับคนต่างที่ต่างถิ่นได้ศึกษา การค้ากับคนต่างถิ่นแดนไกล การ ได้ดีนอกถิ่นเกิด กดเลือดลมขยันมุ่งมุฟออนไปข้างหน้านะทั้งคู่เนี่ยคนมีประเด็น การงาน การเดินทางก็มีการเงินจากคู่ค้าหมุนพอได้ลุ้นพบคู่ก็ได้พบคู่คนต่างถิ่น ขยายผลการงานออกไปค่ะนะ ขยายการค้าหารายได้ ออกไป มุ่งมั่นมุฟออนไปข้างหน้า อะไรยังไม่เท่าพรหมลิขิตจัดให้นะคะ อุปสรรคค่ะ นะ มาเกี่ยวข้องกันมีปัญหาค่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พรหมลิขิตพรหมลิขิตจัดให้นะ ไม่รอดค่ะ นะพรหมลิขิตจัดให้ทำให้มีอุปสรรคปัญหาแก่กันค่ะ เสาร์เดือนเสาร์ Wheel of Fortune ในรอบ สามสิบ ปีหมุนเวียนมากงล้ออยู่ในอยู่ในกำมือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงมือทำแต่ก็ยังไม่รอดพ้นกับพรหมลิขิต กำหนดเอาไว้ค่ะ ไม่มีอะไรมาฟรีๆค่ะ เป็นเพียงภาพฝันค่ะ ความฝัน เป็นรูปธรรมได้ต้องหนักเหน็ดเหนื่อยยากเพื่อทำความฝันให้เป็นจริง ล้มลุกคลุกคลานเหน็ดเหนื่อยยากอุปสรรคปัญหา คู่แต่ปางก่อนไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเป็นเพียงภาพ มายาภาพลวงตาภาพฝันอัน ห่างไกลขยายความสัมพันธ์ออกไปกับคน ต่างถิ่นก็รู้สึกแย่นะ ความประมาทคือหนทางของชีวิตที่ไม่แน่นอน แต่ที่แน่นอนก็คือ ตนเองชาวราศีสิงห์การเงินดีมาก จากการงาน งานอสังหา หาได้มาด้วยความหนักเหน็ดเหนื่อยยาก ฝันเป็นจริงก็เรื่องต่อสู้ เข้มแข็ง อสังหา ผ่าน อุปสรรคเหน็ดเหนื่อยยากมา การเงินหมุนลุ้นจากคน ไกลๆเดินทางมาสนับสนุนการค้า รถหลักทรัพย์บ้านที่ดิน แต่ในเรื่องของความรัก รักในฝันนั้น ไปพบกับ นะ คู่ที่เขา มีความเข้มแข็งนะ เจอของแข็งค่ะนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ มุ่งไปที่ เศรษฐกิจการเงินมั่งคั่งกับการงานนะคะ แต่ในเรื่องคู่ ก็เป็นเพียง ความคิดฝันที่ไม่เป็นจริงนะ กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานนะคะ ก็เลือกคู่ที่ใกล้ชิดกันนะนะเนี่ย หมุนไปหมุนมาก็เจอกัน แต่ไม่ใช่คนไกล คนไกลถิ่นนะ Self belief อย่าขาดศรัทธา เชื่อมั่นในตนเข้าไว้ ชานไซแอนเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ ไม่มีอะไรมาแล้วมั่นคงแน่นอนค่ะ เรามาเจอเจอกันเป็นการชั่วคราวค่ะ Purpose มีเป้าหมายจุดประสงค์มุ่งหมายนะคะ แตกต่างกันค่ะ พรหมลิขิตจัดให้ค่ะ รวยแล้วนะคะ รวยในเรื่องของ จะผ่านพ้นอุปสรรคต่อไปได้ก็ด้วยความเพียรอีกนิดเดียวนะคะ เสาในเรือนเสา อุปสรรคปัญหาเล็งไปที่ หลักทรัพย์รถบ้านที่ดินจะได้มาด้วยความหนักเหน็ดเหนื่อยยาก แม้แต่ในเรื่องของรักในฝันนั้นก็เป็นความรักที่ต้อง เลือกสิ่งที่ ใกล้ตัวและคว้าได้นะคะ โชคดีนะคะ